มือถือจอพับ3ทบของ Samsung จะเปลี่ยนกฎเกมการถ่ายภาพไหม ข้อมูลลับล่าสุดเปิดเผยว่า Samsung อาจจะนำเทคโนโลยีกล้องซูม 100 เท่ามาใส่ ในมือถือจอพับ3ทบรุ่นใหม่ของตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นจริงๆ จะเป็นก้าวกระโดดสำคัญที่อาจทำให้มือถือจอพับของ Samsung เป็นที่ต้องการมากขึ้นอีกเป็นเท่าใด แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลนี้ยังคงเป็นเรื่องลับ และยังมีคำถามอยู่เยอะมากที่คนต้องการรู้เช่นกล้องซูม 100 เท่าจะทำงานได้จริงหรือเปล่า และราคาของมือถือนี้จะแพงถึงขนาดไหน และสำคัญที่สุดคือ Samsung จะเปิดตัวมือถือนี้เมื่อไหร่ ข้อมูลล่าสุดที่หลุดออกมาจากแพลตฟอร์ม X บนบัญชีผู้ใช้ TKS https://x.com/tks/tks/19716006080515688883 ?s เท่ากับ 31 วงเล็บปิดเปิดเผยว่ามือถือจอพับ 3 ทบรุ่นใหม่ของ Samsung ที่คาดว่าจะใช้ชื่อ Galaxy G Fold อาจจะมาพร้อมกับกล้องหลังระดับ Ultra ที่สามารถซูมได้ไกลถึง 100 เท่า ซึ่งเป็นความสามารถที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในมือถือจอพับของ Samsung และอาจจะเป็นการตอบโต้กับคู่แข่งรายอื่นๆ ที่มีกล้องซูมระยะไกลมากกว่า แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลนี้ยังคงเป็นเรื่องลับ และยังมีคำถามอยู่เยอะมากที่คนต้องการรู้เช่นกล้องซูม 100 เท่าจะทำงานได้จริงหรือเปล่า และราคาของมือถือนี้จะแพงถึงขนาดไหน และสำคัญที่สุดคือ Samsung จะเปิดตัวมือถือนี้เมื่อไหร่ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่ามือถือนี้อาจจะมีกล้องหลักที่ใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 200 MP เหมือนกับ Galaxy Z Fold 7 และอาจจะมีการปรับใช้กล้องเทเลโฟโต้ระยะ 5 เท่าเพิ่มเติมด้วย แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงมือถือจอพับ 3 ทบของ Samsung จะเป็นมือถือจอพับรุ่นแรกที่มีพลังการซูม หรือฮาร์ดแวร์กล้องเทียบเท่า Galaxy S Series รุ่น Ultra ซึ่งเป็นก้าวกระโดดสำคัญที่อาจทำให้มือถือจอพับของ Samsung เป็นที่ต้องการมากขึ้นอีกเป็นเท่าใด และสำหรับราคาแน่นอนว่ามือถือนี้จะมีราคาที่สูงกว่า Galaxy Z Fold 7 อยู่แล้ว แต่คำถามคือราคาจะแพงถึงขนาดไหน และคุณคิดว่า Samsung ควรตั้งราคามือถือนี้ที่เท่าไหร่ ทั้งนี้ยังมีคำถามอีกหลายอย่างที่คนต้องการรู้เช่นมือถือนี้จะมีขนาดหน้าจอเท่าไหร่ น้ำหนักจะเป็นเท่าไหร่ และจะมีฟีเจอร์พิเศษอะไรบ้าง และสำคัญที่สุดคือ Samsung จะเปิดตัวมือถือนี้เมื่อไหร่ ทุกคนต้องรอดูกันต่อไปว่า Samsung จะเปิดตัวหรือเผยโฉมมือถือจอพับ 3 ทบรุ่นใหม่ นี้เป็นครั้งแรกตอนไหน เพราะแอนิเมชันที่หลุดออกมาขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่า Samsung น่าจะเตรียมตัวกันมาเยอะพอสมควรแล้วนั่นเอง ที่มา Android Headlines https://www.androidheadlines.com/2025/09/samsung-galaxy-z-3-fold-leak-100x-camera-zoom.html.